ประเทศไทยเผชิญกับสภาวะอากาศร้อนมาโดยตลอด แต่เมื่อไม่นานมานี้อุณหภูมิสูงขึ้นจนผิดปกติ ในบางจังหวัดอุณหภูมิสูงถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียส ซึ่งอากาศที่ร้อนจนเกินไปทำให้ประชาชนหลายคนเกิดอาการของโรคลมแดด หรือที่เรารู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งก็คืออาการ heat stroke ค่ะ ในวันนี้เราจะมาร่วมพูดคุยกับรองศาสตราจารย์พลเอกนายแพทย์ชุมพล เปี่ยมสมบูรณ์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ถึงประเด็นนี้กันค่ะ
ครับก็ตรงไปตรงมานะครับโรคนี้ก็เกิดจากความร้อนแน่นอนนะครับจะพบในฤดูร้อนเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะปีนี้นะฮะอุณหภูมิค่อนข้างสูงเขาเรียกว่าโรคที่เกิดจากความร้อนมันก็จะแบ่งเป็นหลาย step นะครับนะอันแรกก็น่าจะเป็น heat stress heat stress ก็คือเราเจอร้อนธรรมดานี่แหละนะครับร้อนที่มากๆแล้วเรามีอาการเรามีอาการโอ๊ยมันร้อนหลบอันนี้ก็เป็นเรียกว่า heat stress อาการจะไม่มาก step ที่สองนะครับ จะรุนแรงขึ้นมาหน่อยก็คือ heat exhaustion heat exhaustion ก็ได้เริ่มมีอาการละ คนไข้ก็จะเริ่มมีอาการไม่สบายตัว มีอาการ อึดอัดไม่สบายร้อนอันนี้ก็เป็น heat exhaustion เพลียอะไรเงี้ยนะครับแต่ยังอาการไม่รุนแรงและ heat stroke ก็คือเป็นภาวะที่จะรุนแรงขึ้นแล้วนะครับนะ heat stroke นี่ก็จะเริ่มมีอาการสับสนของการทำงานของร่างกายหลายๆระบบนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบประสาท นะครับ ก็จะมีอาการสับสนมึนศีรษะเวียนหัวคลื่นไส้อาเจียน นะครับอันนี้เป็นการเตือนละแล้วก็ถ้าเรายังไม่แก้ไขหรือคือคนไข้ยังไม่รู้ว่าเราเป็นอะไรนะครับก็จะตามมาด้วยการ การป่วยเจ็บของอวัยวะอื่นๆอย่างเช่นระบบทางเดินหัวใจและหลอดเลือดนะครับระบบการไหลเวียนต่างๆระบบเลือดนะครับระบบการทำงานของตับไตตามมามีคนสูงอายุมีโรคประจำตัวโดยเฉพาะกลุ่มของคนที่เป็น ไข้หวัดหรือว่าคนที่มีอาการเสียน้ำอย่างเช่นท้องเสียอาหารเป็นพิษนะครับหรือว่าใครที่ ได้รับยาบางอย่างเช่นยาแก้แพ้ ยาแก้ปวดท้องอะไรที่เกี่ยวกับลำไส้นะครับแล้วก็คนที่มีโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจ นะครับพวกนี้ก็จะมีโอกาสที่จะเกิดโรคเหล่านี้ได้ง่าย ครับอันนี้ก็ สามารถที่จะเฝ้าระวังแล้วก็ถ้าผู้พบเห็นผู้ป่วยนะครับก็สามารถที่จะดำเนินการแก้ไขเบื้องต้นได้นะครับอาการอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับถ้าเป็นแค่ heat exhaustion เนี่ยนะครับเราก็ต้องเลิกการกิจกรรมในที่แจ้งอย่างเช่นถ้าเราออกกำลังกายในอากาศร้อนแล้วก็เริ่มมีอาการเพลีย มึนศีรษะก็ควรเขาเรียกว่าเริ่มมีอาการของ heat exhaustion ควรจะเลิกกิจกรรมอันนี้ก็ร่างกายก็จะไม่กระโดดข้ามไปเป็น heat stroke ภาวะของ heat stroke อ่ะก็จะมีแบบสองแบบนะครับนะฮะ heat stroke คือเขาเรียกอีกอันนึงเขาเรียกว่า classical heat stroke ก็คือเกิดขึ้นในคนทั่วไปนะครับก็มีอาการมึนศีรษะอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วมีอาการมึนศีรษะคลื่นไส้อาเจียนสับสนคุยไม่รู้เรื่องละนะครับอันนี้เราต้องรีบ ถ้าเราพบเจอให้รีบเข้าในที่ร่มนะครับในที่ร่มแล้วก็ถอดเสื้อผ้าให้ ระบายความร้อนนะครับนะฮะแล้วก็ ถ้ามีพัดลมมีอะไรนะครับหรือมีผ้าเช็ดตัว ก็ก็ใช้ชุบน้ำเช็ดแล้วก็ พัดคือเราพยายามยังไงก็ได้ให้ระบายความร้อนออกจากร่างกายให้เร็วที่สุดนะครับอันนั้นนะครับแล้วก็ ถ้ามีน้ำแข็งด้วยยิ่งดีนะครับพวกนี้จะมีน้ำแข็งด้วยยิ่งดีเราสามารถที่จะชโลมบริเวณที่มีเส้นเลือดใหญ่เราอย่างเช่นขาหนีบ ที่ที่ที่คอใช่ไหมน้องจะเห็นว่าเราจะมีเส้นเลือดใหญ่ที่คอตรงนี้แหละครับนะหรือบริเวณหน้าอกเนี่ยนะครับเช็ดแล้วก็ พัดไม่ให้มีลมเพื่อระเหยเอาความร้อนออกนะ ก่อนที่ถ้าเราไม่ทำเนี่ย ต่อไปในอวัยวะอื่นๆเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบอย่างที่อาจารย์บอกตอนนั้นก็คนไข้จะ กลายเป็นคนไข้ที่อาการหนักอาจจะต้องเข้า ไอ ซี ยู อันที่สองคือ exertional heat stroke เกิดจากการ ออกกำลัง นะครับโดยเฉพาะ ในในในช่วงที่มีการ เกณฑ์ทหารที่ง่ายๆนะครับเกณฑ์เกณฑ์ทหารและมีการฝึกในที่ร้อนพวกนี้ก็จะมีอาการที่เพิ่มขึ้นมาคือมีการสลายของกล้ามเนื้อด้วยตัวนี้เราจะทำให้เกิดภาวะที่ไปรบกวนโดยเฉพาะการทำงานของไตเกิดไตวายขึ้นมานะครับ นอกจากนั้นหนูถ้าคนไข้เกิดอาการรุนแรงอย่างเช่นเริ่มสับสนแล้วก็เริ่มความดันตกหรืออะไรเนี่ยนะครับถ้าเรามีนะแต่ว่าค่อนข้างยากนะครับนะฮะก็คือมีการใช้ถังน้ำอ่ะเอาคนไข้ไปแช่ในน้ำว่าจะทำให้ลดอุณหภูมิในร่างกายได้เร็วขึ้นกว่าการที่เราไปเช็ดตัวอะไรพวกนี้นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีขั้นต้นง่ายๆนะครับที่เราเจอแน่นอนง่ายๆเลยนะครับก็อย่าไปอย่าไปอยู่ในที่ อากาศร้อนโดยเฉพาะการที่ออกในที่แจ้งในช่วงอากาศร้อนมากๆนะครับควรอยู่ในที่ร่มนะครับถ้ามีอาการของ heat exhaustion อย่างเงี้ยรีบดื่มน้ำให้มากๆนะครับอันที่สองก็คือ ถ้าเรารู้เราไม่สบายอย่างเช่นเป็นหวัดกินยาแก้แพ้หรือว่า ท้องเสียเสียน้ำนะครับก็ไม่ควรที่จะไปออกกำลังกาย นะฮะอันนี้หรือว่าถ้าเราเป็นโรคประจำตัวเช่นโรคหัวใจที่กินยาโรคหัวใจประจำเนี่ยนะครับพวกนี้มันจะทำให้ การระบายความร้อนร่างกายเนี่ยจะลดลงก็ก็ควรที่จะ งดในการมีกิจกรรมนอกบ้านและโดยเฉพาะผู้สูงอายุ นะผู้สูงอายุที่ส่วนใหญ่ก็อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็ต้องคอยเตรียมตัวโดยเฉพาะถ้าอากาศร้อนอาจจะต้องดูเรื่องเครื่องปรับอากาศพัดลมหรือ มี น้ำดื่มที่เพียงพออันนี้ก็อาจจะช่วยป้องกันได้นะครับ
อาการ heat stroke เป็นอาการที่เกิดได้กับทุกคน และเกิดได้ในชีวิตประจำวันของเราในทุกๆวินาทีค่ะ การเรียนรู้วิธีการรับมืออาการ heat stroke นอกจากจะเป็นการป้องกันตัวเองแล้ว ยังเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการรับมือในสถานการณ์นั้นๆค่ะ ในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์สำหรับข้อมูล แนวทางการป้องกันตัวเองจากอาการ heat stroke ค่ะ ซึ่งในประเด็นของสังคมเรายังมีอีกมากมาย จะเป็นประเด็นในเรื่องไหนโปรดติดตามตอนต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ